สวัสดีทุกท่านด้วยอยู่ในช่อง NTteam TV อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ไปกัน สวัสดีทุกท่านกันด้วยอยู่ช่อง NTteam TV นะครับ วันนี้จะมาเอาชีวิตรอดกับไดโนเสาร์เหมือนเดิม แต่ที่ไม่เพิ่มเติมก็คือไม่ใช่100วันจริงๆ ฝ่ายไม่พอ ใช่ มาเอาชีวิตรอดนะ ก่อนจะไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผม ถ้ากดกันแล้วก็ชมกันเลย ตัดไม้ก่อนสิครับ รอมานิดนึงนะครับ มอดอาจจะมีการบั๊กเยอะ ไม่บั๊กแล้ว ตัดไปตัดไป คือผม ทำไมผมต้องทำแบบนั้นนะครับผมก็ว่า พื้นที่ไม่พอ ใช่แล้วพื้นที่ไม่พอครับผม ใช่ครับผมพื้นที่ไม่พอนะ ก็ เป็นอะไรก็ไม่รู้ โอเค ไปขนหินกันเลยนะครับผม ทำโต๊ะครับพิแอค โอ้ย ผมรู้สึกรำคาญไอ้ตัวนี้มากเลยนะครับผมนะ เล่นแต่ละทีทำให้ผมลำบากทุกครั้ง เลยนะครับ ใช้เวลาในการตัด ขนหินก่อน ว้าว ดูนี่สิฮะ พิเศษไปเลย ว้าว ได้หินมาโคตรเยอะเลย รู้สึกว่าเราต้องการขวาน อาวุธเราก็มีนะไม่ต้องเป็นโฮซา ไหนอาวุธน่ะ นี่ไงมากระโดดไม่ใช่โอ้ย เอาไว้ ตำส้มตำนะครับผม อย่าไปคิดอะไรมาก พูดก็ลิ้นพันไปอย่างนั้นแหละ นี่ damage เท่าไหร่โอ้ damage 8ดีเลยไม่ได้เล่นนานนะ เฮ้ยหมูหมูหมู ฆ่าหมู ทำไมผมรู้สึกว่าไดโนเสาร์มันหายไปวะ ปกติจะต้องเกิดไม่ใช่เหรอ เอ๊หายไปไหนนะ เอ้ยนั่นไงเสียงตีนโอเค ฟันทีเดียวตายครับแกะเนี่ย ไม่ต้องเสียเวลา ไปต่อไปต่อมันแหลกก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม ถ้ามีทีเล็กนี่อึ้งเลยนะเนี่ย บั๊กของมอดต้นไม้ก็คือดูนะ ต้นไม้เป็นแบบนี้ใช่ไหมดูตัดออกมา เห็นไหม โอ้โห จีเนียส ยังไงทาน
ขอไปขุดแร่ก่อนวิ่ง speed ไม่มีอะไรครับเมื่อกี้นี้ ทำไมมัน โอ้ย โอเคได้โลแล้ว โอเค อยู่ไหนนะครับเนี่ย นี่ไง easy เฮ้ยมันระเบิดบ่อยจังวะ creeper เนี่ย ฮะ เหนื่อยใจจริงๆอะไรมาตกลงอีกเนี่ย นี่เห็นแล้วเหล็กแล้วก็เหล็ก เหล็กเพียบเลย โอเค ผมไม่รู้ผมจะแก้ตัวยังไงเนี่ยคือมันไม่ใช่ชีวิตรอดใช่ไหม100วันจาก เอ้ยแมงมุม อาวุธมีตั้งแต่แรกไม่ใช้ เรานี่มันซื่อบื้อจริงๆเลย ก็หมายถึงผมมาแหละ โอเคปิดไปปิดไปปิดไปโอ้ว้าวเอาเสร็จเรียบร้อย
อ๋อ ลืมไอ้เย็นก่อนดีกว่า ฟ้าเริ่มมืด ว้าว Amazing ไปไปไปต่อ ขอขยับก่อน yes อย่างนั้นแหละ เอ้า แล้วก็ โอเค ลงไป ลงไป นี่จะให้ลงไปถึงไดมอนด์เลยใช่ไหมเนี่ย นี่ไงเจอแหล่งอารยธรรมของแร่แล้ว เดี๋ยวผมขอ มันจะไม่ใช่คลิปเอาชีวิตรอดน่ะ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปก่อนนะ ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูในรถเสาร์กันนะ อ้าวอันนี้เยอะสุดใช่ไหม แค่ฆ่าวัวเอง ขอจัดของก่อน เอา นี่ ถุงเฮอเลียวนั่นนะ ตัวสับกาก อันนี้เราก็พอเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม จะพาไปเจอไดโนเสาร์กันนะครับผม ตอนนี้มันยังมืดอยู่เนาะ ไม่ปลอดภัยเลย ขาดไอ้สเกลที่ตัดจุดหาย โอเค ผมคราฟชุดแล้วนะครับผม ก็เลยออกมานะครับ มันมืดไปก็ขออภัยด้วย โอ้ยแลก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 โอ้ยแหลกหามึงเหรอ นี่มาแล้ว เหล็กของฉัน โอเคนะครับ ตอนผมไม่อัดคลิปเนี่ยโคตรเงียบเลยนะตอนผมโอ้ย ตอนผมอัดคลิปที่มัน มีเสียงรบกวนตลอดก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม ตอนผมไม่อัดคลิปเนี่ย คือแบบโคตรเงียบเลยอะนะ เดี๋ยวขอเผาแร่ก่อน แร่ โอ้ย ภารกิจวันนี้ก็คือ บางครั้งทุกคนอาจจะเห็นเป็นแค่1วันของ Minecraft เท่านั้นนะครับผม สู่วันถัดไปกันเลย เช้าแล้ว โอ้ยแหลก ชิบหาย นะ เนี่ย ยังแหลกเลยเนี่ย เฮ้ยยุงมากัดตลอดเลยอ่ะ ตามมาทำไมเนี่ย มาอยู่ข้างนอกกันนะ ยุงตามอีก ไอเวน โอเคเดี๋ยวจะพาไปหาไดโนเสาร์แล้วนั่นไงไดโนเสาร์ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะ นั่นแหละไดโนเสาร์ น่าจะเป็นพันคอยาวปะ ใช่แน่นอนเลยอ่ะพันคอยาวนะครับผม เดินตรงไปครับ ดับเบิลจัมป์ขึ้นไปถ้ามันแหลกก็ เห็นไหม ตอนผมอัดคลิปเดี๋ยวจะมีเสียงมากวนผมตลอดแต่ผมไม่ได้อัดคลิปในเสียงโคตรเงียบเลยนะ จะเงียบแบบโคตรเงียบเลยอ่ะ มีแต่เสียงเล่นโทรศัพท์ของผมอ่ะ รอบๆตัวผมนะ โอ้โหโคตรปวดหัวเฮ้ยนั่นไงสเตโกซอรัสปะ ไม่ใช่อ่ะตัวอะไรเนี่ย ขอแตะหน่อย โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ หนีก่อนหนีก่อนหนีหนีโอ้จะตายจะตายไม่น่าไปหาเรื่องมันเลยสเต็ปขุดดิน ตุน ทำอะไรผมไม่ได้ละสิ ทำอะไรไม่ได้ละสิไดโนเสาร์หน้าโง่ ฮ่าฮ่า ทำอะไรผมไม่ได้ละสิ ตามจริงคลิปนี้อาจจะไม่มีตัดอะไรเยอะ ขี้เกียจ จะได้กินไดโนเสาร์ย่างสัก2ตัวแล้ว โอ้ย นี่ตีไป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  ตามจริงได้ โอ้ย เห็นไหม ถ้ามีเสียงรบกวนประธานใด อัน ไม่ใช่ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม ไม่เข้าพูดว่าประธาน ติดปากแล้วแหละ แล้วมันมีตัวอีกตัวหนึ่งเข้ามา แล้วมันรู้ได้ไงว่าพวกมันโดนตีเนี่ย ฮะ โคตรเกลียดเลยอ่ะ ทำไมมันมารู้อ่ะ ตีจนพระอาทิตย์ก็จะตกกันน่ะ แล้วตอนนี้ผมก็มีเนื้อไดโนเสาร์กินแล้ว งั้นผมจะปิดไว้ แล้วก็อยู่จนถึงเช้า
เอาไปในศาลบ่
แม่น
มันติดอีสานนี่
โอเค ซึ่งตอนนี้เช้าหรือยังก็เปิดดูกันนะครับผม ยังไม่เช้าเลย รอก่อน ไหนเรามาลองดูกันซิว่ามันจะเปิดแล้วหรือยัง อันนี้คือผมนั่ง รอมันนะ ไม่ได้นั่งรอ นั่ง AFK อ่ะ ถ้าใครที่ยังไม่รู้จักคำว่า AFK ก็คือ ไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นการอยู่นิ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม โอเค โอเค ไป หาหนังวัวกัน นะครับ นี่ไม่เป็นไรเรามีเนื้อเสาสุดอร่อย โอเค ไป เจอไดโนเสาร์แล้ว เดือซีรีส์อ่ะ เจ็บ ขอเปิดพัดลมก่อน ยุงเยอะเหลือเกิน นี่ไม่ทำไมไม่เปิด ว้าว นั่นไง หางตุ้ม หางตุ้มนะครับ อยู่ต่อหน้าต่อตาผมเลย อ่ะ หางตุ้ม นะครับผม แล้วก็ โอเค ก็มาตรงนี้กันนะครับผม วัวไม่เห็นมีเลย สิ่งไอผมไม่อยากจะหาวัวมันไม่มา แล้วผมอยากจะหาวัวมันไม่มี ชีวิต ปัดซดจริงๆเลย ฮะ โอ้ เอ้ย โอ้ยแหลกทำไมมันแหลกกันเนี่ย โปรแกรมอัดของผมน่าจะมีปัญหานะครับผม มันก็เลยแหลก ปกติมันไม่ได้แหลกนะเนี่ย ปกติมันไม่ได้แหลกเลยนะครับผม โอเค เจอหมูอีกไหนหาวัว วัวไม่มีโอ้ยทำไมมันแหลกจังไอ้ เอ้ยมันแหลกจังอ่ะ เกือบตกเกือบตก เดี๋ยวเรากินเนื้อหายากเนาะ อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย เราจะไม่เลี้ยงสัตว์นะครั้งนี้จะไม่เลี้ยงแล้ว โอเค เอ้ยกี้เจอแกะ ตัวหนึ่งเห็นแล้วแกะ แกเป็นอาหารของฉัน อ้าวหายไปไหนอ่ะ เห็นเดินตรงนี้อยู่นะ เฮ้ย โอเคไม่หามันแหละกลัวน่ะ เฮ้ย เฮ้ยเจอทีเล็กไม่ทีเล็กจะไปฆ่าไดโนเสาร์ตัวอื่นผมจะต้องไปช่วย ผมจะต้องไปช่วย ช่วย ช่วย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  เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยไดโนเสาร์ วางโล่ไปด้วย เดี๋ยวสู้ช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย สองรุมหนึ่งอ่ะเอายังไงเอายังไงสองรุมหนึ่งอ่ะ มาดิเล็ก เอาไม่เอาไม่ เอาไม่เอาไม่ จังหวะนี้แหละหนี หนีสู่ชีวิต เดี๋ยวขอพักกินเนื้อก่อน แกทำอะไรฉัน แกต้องชดใช้กรรมไม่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  ไม่ Yes ผมฆ่าทีรีกันแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่ง มันเป็นไดโนเสาร์พันธุ์กินเนื้อนะครับผมทีเล็กกับไอตัวนี้คือตัวอะไรกันไม่รู้ ไม่มันอาละวาดเราต้องฆ่า โอ้ก็ตาย กันแรงกับทีเล็ก ชิมาแล้ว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  เอากินเนื้อก่อน ไม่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  ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวตาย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  ไม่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  ขอแอบก่อนขอแอบก่อน น่าจะรอดแล้ว เฮ้ย เอาไม่ไม่เอาไม่ ผมจะไม่รอดแน่นอนเลย เดี๋ยวแต่ว่าตัวมันเข้าไปได้ไงเนี่ย หนีก่อนจุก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  นี่เดี๋ยวก็เรียกว่าสเต็ปจุก ไม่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  เออตาย จบแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกัน